สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะ อ่ะ มาดูกันนะว่าชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เอาเอา <laughs> อยากหล่น คืออะไรก่อน <laughs> ไม่ยอมค่ะ ดิฉันก็ไม่ยอมนะคะ ขอสับใหม่ <laughs> ขอสับใหม่ โอ้ย สับครับ โอ้ย คิงเอาครับ อ๋อ โอเค โอ้ย อย่า การเริ่มต้นใหม่นะคะ ลืมอดีตนะตัวเองนะ อย่าไปหวนคิดถึงมัน อะไรที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป นะจ๊ะ มองไปอนาคตข้างหน้านะ เพราะในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสมากเลยที่จะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณสนใจมานานแล้ว อาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ ตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วนะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการเริ่มต้นการใช้ชีวิตนะจ๊ะ ในแบบที่เราอยากจะเป็นนะ ที่สำคัญบางครั้งเนี่ย เราเองจะต้องแบบ active ตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความที่เป็น newbie ไง สิ่งใหม่ๆก็เนี่ยใหม่ๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการโอกาสบางครั้งเนี่ยนะคะ เวลาที่คุณมีโอกาสแล้วคุณต้องกล้าที่จะคว้าโอกาส อย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปนะคะ จำเอาไว้เพราะว่าเนี่ยมันมีความผิดพลาดขึ้นมาแล้วในอดีต บางครั้งเนี่ยนะคะ อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะ เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ทิ้งมันไปนะคะ อะไรก็ตามที่แบบว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรในสิ่งที่เราจะเป็น ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น หรือสิ่งที่เราหวัง หรือสิ่งที่เราต้องการนะคะเชื่อว่าไพ่อดีตขึ้นมาทั้งห้าทั้งหกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงนึงที่คุณอาจจะรู้สึกรำลึกถึงถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ได้นะ อาจจะถึงเรื่องของความผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ อาจจะมีจุดหนึ่งอ่ะคุณอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจนกระทั่งทำให้บางอย่างนี่แบบมันผิดพลาดไปหมดนะคะ ตรงนี้ต้องเก็บเอามาเป็นเขาเรียกอะไร เอามาเป็นบทเรียนนะคะของตัวเองนะ แล้วก็พยายามผลักดันตัวเองให้มากขึ้น เขาเรียกอะไร เอาความผิดพลาดมาสอนตัวเอง แล้วก็ผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะจ๊ะ จำเอาไว้ว่าไม่มีใครที่มันจะรู้ไปทุกสิ่งทุกอย่างหรอก ทุกคนรู้แล้วต้องต้อง เอ่อ เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แหละนะคะ แต่สิ่งที่ที่เราควรจะต้องทำก็คือว่าเราต้องพยายามนะคะ พยายามเขาเรียกอะไร พยายามมองข้าม เอ่อ มองข้ามอุปสรรคนะคะ ต้องมีความกล้าด้วย ไม่ใช่บางคนแบบพลาดแล้วกลัวเออกลัวแล้วไม่กล้าทำไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ ยังแหยงแยงอยู่อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เลยทำให้โอกาสดีๆมันหลุดลอยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าพลาดแล้วก็พลาดไปค่ะ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเสียใจให้มันมากนักนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักเรียนรู้กับมัน แล้วก็เอามาปรับใช้นะคะกับชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะได้แบบเออก้าวเดินต่อไปได้ ที่แน่ๆคุณมีครอบครัวคอย support อันนี้คือดีนะตัวเองนะ บางครั้งเนี่ยเวลาบางคนที่แบบผิดหวังเสียใจมากๆเนี่ยมันไม่มีคนคอยแบบคอยมาเยียวยาตัว เยียวยาหัวใจอะเอาง่ายๆนะคะบางทีเนี่ยความผิดพลาดบางทีคนเรามันก็มันก็แบบ เออเขาเรียกอะไรมันมันจะเกิดความรู้สึกเอ่อ depress อะเออเขาเรียกอะไรอะบางคนก็แบบซึมเศร้าไปเลยนะตัวเองนะบางทีนะเอออันนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะคะ <laughs> คนเราเวลาที่คาดหวังอะไรมากๆแล้วมันผิดหวังเนี่ยความเสียใจมันจะแบบทำให้เราจมดิ่งอะอยู่กับตรงนั้นนานๆเนี่ยเห็นไหมจะเห็นได้ว่าคุณยังจำภาพอดีตยังฝังใจอยู่เลย <laughs> นะมันยังฝังใจอยู่มันจะทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะมูฟไปข้างหน้าได้นะคะเนี่ยกระทั่งใบจบคุณยังได้ The Hangman เลยนะคะ The Hangman เป็นไพ่ที่เตือนสติคุณให้รู้จักคิดนะไพ่สี่ดาบนะ Hangman ให้คิดนะคะจำไว้ว่าเวลาที่เราพลาดไปแล้วให้จำเอาไว้แล้วรู้จักคิดพินิจพิจารณาให้มากขึ้นก่อนที่ก้าวต่อไปไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าให้ให้แบบให้หยุดนะมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าให้รู้จักคิดให้มากขึ้นนะคะให้มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะให้ผิดเป็นครูอะพูดง่ายผิดเป็นครูนะคะแต่ว่าเราต้องสู้ต่อนะคะอย่ายอมแพ้อย่าเป็นลักษณะนั้นนะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่ามีโอกาสดีๆอ่ะเราตั้งต้นใหม่วางแผนใหม่นะคะมีคนคอย support คอยดูแลเราอยู่แล้วนะคะยิ่งดีนะคะยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่แบบจะจะทำอะไรให้มันแบบ ให้มันสำเร็จได้สักอย่างอะนะมันต้องมีสักอย่างสักทางอะที่เราสำเร็จอะนึกออกป่ะ <laughs> คือบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่งเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ตลอดอะไรเงี้ยมันคือคุณต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่มีประสบการณ์จริงๆอีกหนึ่งคำความหมายของไพ่หกมันคือไพ่เด็กน้อยเนี่ยไพ่เด็กน้อยไม่มีประสบการณ์คุณต้องเข้าใจบางครั้งเนี่ยไอ้ความที่เราแบบทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยนะเราจะไปวาดฝันแบบสวยหรูแบบไม่ได้มันมันก็จะเวอร์เกินคือมันได้ก็ดีไงแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมองว่านี่คือบทเรียนนึกออกไหมคะเพราะความที่เราไม่รู้ต่อไปแล้วก็จะรู้แล้วนะคะเพราะเราพลาดแล้วเราก็รู้แล้วไงนึกออกไหมอันนี้เป็นการเติบโตเป็นย่างก้าวของการเติบโตคนเรามันต้องมีทั้งล้มทั้งลุกอ่ะนึกออกปะล้มแล้วต้องลุกล้มแล้วต้องลุกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยว่าตัดจากชีวิตคนเป็นเป็นแบบนั้นนะคะตัวเราเองอ่ะต้องพยายามผลักดันนะต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะจริงคนมีคุณมีคนคอยช่วยคุณอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือถือว่ามีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วสิ่งที่เหลือก็คือการลงมือทำจากตัวเราด้วยแหละนะคะคิดใหม่ทำใหม่ค่ะคุณนะคะคิดใหม่ทำใหม่นะอะไรที่ไปพลาดก็ช่างมันไม่เป็นไรนะคะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดแหละต่อให้คุณจะอายุมากแค่ไหนก็ก็สามารถได้นะคะคุณขาอย่าคิดว่าคนวัยเกษียณแล้วจะไม่มีแรงทำงานมันไม่ใช่นะคุณนะบางคนนี่กับจะมารวยตอนแก่ก็มีอ่ะตัวเองนะคะได้มาจับธุรกิจบางอย่างที่ตัวเองไม่เคยคิดจะทำด้วยซ้ำไปนะคะบางคนก็ทำไปอย่างนั้นแหละเออรู้สึกแบบเออมีแรงฉันก็ทำอะไรเงี้ยเออปรากฏมันสำเร็จนึกออกไหมคะก็ลองดูตัวอย่างค่ะแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายนะมันไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วเขารู้สึกว่าเออก็ดีกว่าใช้เขาเรียกอะไรดีกว่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เออมันกลับกลายเป็นดีซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะคะให้เราได้รู้ว่าเออชีวิตเรามันยังไม่สิ้นหวังปะเรายังไม่ได้ตายนะคะเรายังมีลมหายใจเรายังมีแรงนะที่ก้าวเดินต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้แบบใช้ชีวิตอย่างมีความหวังนะคะแล้วก็กล้าที่จะทำที่สำคัญนะคะเราต้องเอ่อพยายามผลักดันตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะคะเราถึงจะสักวันหนึ่งอะความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลนะคะที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเอ่อ ต้อง active ให้เยอะแล้วกันนะทำให้เยอะเข้าไว้นะคะ ยิ่งอายุน้อยยิ่งพลาดพลาดตอนนี้ยิ่งยิ่งดีนะคะมันยิ่งจะทำให้เรามีความเข้มแข็งมากขึ้นและก็สามารถเติบโต ได้ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆนี่คือมีโอกาสนะมีโอกาสดีๆที่รออยู่มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support อยู่นะคะอาจจะเป็นงานที่คุณแบบอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยก็ได้นะคือคุณอย่าไปคิดว่าเอ้ยอันนี้ยังไม่เคยทำอันนี้ไม่รู้เลยนะแบบอันนี้ไม่มีประสบการณ์แล้วจะได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ประสบการณ์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการเอ่อในการหางานนะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าความกระตือรือร้นในการที่จะทำงานมากกว่านะคนที่มี power เยอะๆไอ้พวกนี้บางทีบางที่เขาก็ชอบนะ บางที่เขาก็จะบอกเลยว่าประสบการณ์ไม่สำคัญนะคะขอให้คุณมีความขยันตั้งใจนะทำงานเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้แบบเออ เขาเรียกอะไรอะก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์มันหาได้ไงเอออย่างที่บอกไม่มีใครมันรู้ทุกสิ่งอย่างตั้งแต่เกิดหรอกนะคะบางทีถ้าเกิดเราจับพลัดจับผลูได้งานที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยทำก็ลองค่ะคุณนะคะไม่เสียหายนะจ๊ะเออถ้ามีคนให้เขาให้เราลองแล้วก็ลองทำไปค่ะเรียนรู้ไปกับมันค่ะเติบโตไปกับมันนั่นแหละค่ะนะคะอย่างน้อยๆก็ยังทำให้เรามีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวของเราด้วยนะคะ เขาเรียกงานเล็กงานน้อยไม่เกี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เลือกงานไม่ยากจนนะจ๊ะตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเรื่องการทำงานไม่ได้แย่นะคะยังถือว่ามีโอกาสดีๆรอเราอยู่นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะมีอะไรที่คุณอยากจะทำก็คือทำหยิบจับนะคะอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ขยับตัว <laughs> ใส่ไอเดียหาความคิดหาอะไรแบบใหม่ๆบางทีนั่งไถฟีดทั้งวันอย่างเงี้ยก็ลองดูว่าเอ้ยเราจะแบบสามารถที่จะทำอะไรมาแบบ มาขายได้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ถ้าหางานใหม่ๆเนาะเออลองดูนะคะลองดูลองแบบปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองนะคะแบบสลัดความขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยออกไปจากตัวสักนิดนึงนะคะขยันขยันเข้าไว้นะคะไม่อดตายแน่นอนนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเป็นยังไงกันบ้างจะเห็นว่ามีไพ่เด็กๆน้อยๆเข้ามาด้วยเพราะนั่นคือในช่วงนี้นะคะก็ดูแลใส่ใจเด็กๆภายในบ้านสักนิดนึงนะคะมันอาจจะมีบางจุดอะที่แบบเราอาจจะมองข้ามไปความปลอดภัยบางทีเด็กๆวิ่งซนอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะบาดเจ็บได้นะคะอาจจะเจ็บป่วยด้วยในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะใส่ใจจะว่าเด็กเล็กๆนะเด็กเล็กๆพวกนี้อันนี้ต้องใส่ใจนะคะโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะคะบางทีแบบโอเคอ่ะบางบางทีในครอบครัวเนี่ยอาจจะแบบเอออาจจะหลงลืมอ่ะนะคะ <laughs> ยังว่าเด็กมันซนไงคุณก็ต้องเข้าใจอ่ะบางทีเด็กมันเล่นซนอ่ะนะแล้วเราก็ไม่ทันอ่ะเออจับไม่ทันอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเลือดตกยางออกอะไรเงี้ยหรืออาจจะป่วยได้นะก็เรามาระวังไว้แล้วกันนะคะถ้ามีเด็กเล็กๆเนาะระวังเอาไว้สำหรับเรื่องของคนที่มีแฟนมองหาแฟนเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นและมีโอกาสนะตัวเองนะคือความสัมพันธ์ภายในครอบครัวค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเอาเป็นว่าค่อนข้างดีนะคะคนที่เป็นสามีภรรยากันอาจจะมีมีระหองระแหงเล็กนั้นนิดๆหน่อยๆนะบางเรื่องบางอย่างบางทีก็แบบไม่ค่อยคุยกันอะประเด็นนะคะไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้กันสักเท่าไหร่บางทีไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรนะเขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยแสดงความรักพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ <laughs> บางทีก็ไม่ได้แสดงความรักนึกออกป่ะจนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบ อืมคือเขาเลยยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งแบบ เออมันไม่มีรสชาติอะ <laughs> ชีวิตมันไม่มีรสชาติเอาเป็นว่าเติมไฟให้กับชีวิตรักของคุณสักนิดหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าแบบอย่างนั้นจะดีกว่านะคะให้คิดถึงอดีตวันวานที่เคยยังหวานอยู่อะไรประมาณนี้วันวานยังหวานอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะเติมไฟให้กันเติมความรักให้กันยิ่งอยู่ก็ด้วยกันยิ่งมีลูกด้วยกันเนี่ยยิ่งคุณยิ่งต้องหันมาใส่ใจกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะอย่าแบบแหมเห็นหน้าทุกวันไม่รู้แม้กระทั่งคำบอกรักยังไม่มีเลยนะสมัยนี้เป็นอย่างนั้นแหละบอกไม่ต้องพูดก็รู้ไม่รู้ <laughs> นะไม่รู้ให้พูดเถอะนะมันบางทีแบบคำพูดเล็กๆน้อยๆบางทีแบบ มันก็ทำให้คนเราแบบใจฟูได้นะตัวเองนะ จะจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่ว่าแค่แค่พูดก็รู้สึก happy มีความสุขแล้วอะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นก็นะ แบบถ่านไฟเก่าให้มันคุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันจะทำให้ชีวิตรักดีขึ้นความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมันก็จะดีขึ้นด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่มองหาแฟนใหม่มันมีอยู่แล้ว new love เนี่ยความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีมันอาจจะมีแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นในลักษณะที่ความสัมพันธ์ในระดับเริ่มต้นนะคะบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องมีอีกระยะทางอีกยาวไกลอ่ะยังมีเวลาที่คุณยังต้องแบบศึกษาอะทำความเข้าใจทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะทั้งนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่แบบคนรักเก่าอาจจะ return กลับมาได้นะตัวเองนะมีไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้นะคะคนรักที่เคยห่างกันไปอาจจะกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะแต่ว่าจะเป็นไปได้ไกลถึงขนาดตรงนี้หรือเปล่านะคุณอาจจะคาดหวังอยู่นะไอ้ตรงเนี้ยอาจจะอยากจะอยู่คนนี้อาจจะชอบคนนี้จะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะมีโอกาสเจอแต่ว่ามันก็อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะตัวเองมันอาจจะคือการกลับมาในครั้งนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเพื่อนกันเจอกันคนเคยรู้จักกันอย่างนี้ดีกว่านะคะอย่าไปคาดหวังให้มันมากนะจ๊ะคือคุยกันได้ไม่มีปัญหาไม่ได้ซีเรียสแต่ว่ายังไม่ยังไม่ไกลขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าคุยกัน อย่างนี้ดีกว่านะสบายใจด้วยที่สำคัญนะคะเหมือนกับเริ่มทำความรู้จักกันใหม่นะคะแต่ว่านิสัยก็ยังเดิมๆเหมือนเดิมนะ <laughs> คุณต้องเข้าใจนะเขาคงไม่เปลี่ยนอะไรไปหรอกเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเคยเลิกกันไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมองว่าไอ้ตอนนั้นเลิกกันเพราะเหตุผลอะไรณปัจจุบันก็คงไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะจ๊ะมันก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นเพื่อนกันยังคบกันเป็นเพื่อนได้ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าคงไม่ได้แบบจะ return ในลักษณะเป็นแฟนกลับมาเป็นเป็นแฟนอีกครั้งคนไม่ใช่นะมีคนใหม่ที่ดีกว่ารอเราอยู่นะตัวเองนะมันจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะคะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะที่สำคัญคือคุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะว่าคุณชอบแบบไหนนะคะคุณอยากจะอยู่กับคนแบบไหนอันนี้ต้องเอาให้แน่ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักนี่อาจจะต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะเจอนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่เจอเจอนะแต่ว่าต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่านะคะค่อยเป็นค่อยไปเนาะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกันนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ